สวัสดีครับวันนี้เราก็มารีวิว Toyota Revo กันนะพี่เป็นตัว สองจุดสี่ นะ ตัว Entry Prerunner ครับ ยกสูงเรียบร้อยครับ คันนี้นะพี่ไปออกใหม่นะแปดกับเก้าแสนวันนี้ลดไปเลยเหลือ เจ็ดแสนกว่าบาท และนำแบงค์สิบมาเป็นส่วนลดอีก หนึ่งแสนพี่คันนี้เหลือแค่ หกแสนกว่าบาทนะพี่ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ หมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะพี่คันนี้นะสวยๆแบบนี้เลย เป็นรถปี ยี่สิบสาม จดใช้ ยี่สิบสี่ นะ ไมล์แค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับไมล์วิ่งน้อยมากนะ ได้สภาพสวยๆเหมือนป้ายแดงอย่างนี้เลยพี่แต่งมาให้อีกเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้ให้อะไรกันมาบ้างนะครับ ตัวกระจังหน้านะพี่ก็เป็นสีดำสวยๆแบบนี้มาพร้อมขอบโครเมียมโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมครับไฟหน้าเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะพี่มีไฟ Daytime Running Light มาให้ แล้วก็ครอบไฟหน้าครับสวยๆสีดำเพิ่มความดุดันนะ ตรงฝากระโปรงก็มีชุดตกแต่งแบบนี้พี่เหมือนเป็นจมูกรถเท่ๆพี่ อ่า สีแดงตัดดำครับตัดด้วยตัวรถสีขาว แล้วก็ตรงนี้มีกระจกเลนเขาเรียกอะไรเลนวายไว้ให้พี่ตอนถอยรถเนาะมันเป็นมุมอับสายตาตอนดูนู่นดูนั่นก็จะทำให้ดูง่ายยิ่งขึ้นนะว่าจุดนี้มันจะเป็นจุดที่ไม่ได้เป็นฝั่งคนขับนะเป็นฝั่งคนนั่งอ่ะตอนถอยรถอะไรอย่างงี้กระจกนี้ก็มีประโยชน์นะพี่ อาจจะเคยเห็นพบได้มากในรถรุ่นเก่าๆนะพี่แต่รถรุ่นสมัยใหม่อาจจะไม่ค่อยมีเนาะอันนี้ก็แต่งให้มันสวยงาม เพราะสมัยนี้ก็ส่วนมากก็จะใช้เป็นกล้องแทนและไม่ค่อยใช้กระจกแบบนี้แล้วพี่คราวนี้ก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะสวยๆแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้มารีวิวจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้พี่ก็มีซุ้มล้อสวยๆมาให้แบบนี้ทำให้รถดูใหญ่ดูดุดันมากยิ่งขึ้น ตัวล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานสวยๆแบบนี้ครับ ก็เป็นขอบ สิบเจ็ด นะพี่ยางใหม่ๆขอบ สิบเจ็ด นะครับเป็นยางของโยโกฮาม่าครับอ่าแล้วมาดูตรงกระจกครับมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ให้มาพร้อมสีโครเมียมสวยๆแบบนี้ตัดกับตัวรถ ตัวนี้มีคิ้วกันสาดให้พี่ฝนตก จะได้แบบตรงกระจกจะได้ไม่มีแบบคราบน้ำเนาะ ว่ามันกิกะตาพี่ แล้วก็ตรงนี้มีกันรอยมือเปิดประตูให้สีดำด้านแบบนี้ครับผมอ่ะมาดูที่ภายในตัวรถกันบ้าง อ่า ตรงนี้นะก็จะตกแต่งด้วยผ้าพี่ สวยๆแบบนี้ครับ ก็ระบายความร้อนได้ดีนะ แต่อาจจะ ต้องดูแลรักษากันหน่อยห้ามทำน้ำนู่นนี่นั่นหกนะพี่ว่ามันจะทำความสะอาดค่อนข้างยากนะ แต่เรื่องระบายอากาศนี่ยกให้ดีเลย ดีกว่าหนังแน่นอน แล้วตรงนี้ครับมีช่องเก็บของนู่นนี่นั่นให้เล็กๆน้อยๆพี่สำหรับคนที่ชอบพกอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ power bank นะพี่ ถ้ากระเป๋ามันเกะกะก็เอาไว้ตรงนี้เนาะว่าปกติเราก็เปิดเล่นกันบ่อยแล้วโทรศัพท์อืม โอเค คันนี้ก็ช่องเก็บเอกสารประมาณนี้ครับ ใหญ่นะค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยครับ ที่วางแก้วน้ำนี่มีให้ครบจบครับ ขวดน้ำก็มีวางตรงนี้สำหรับสายกินบนรถ แล้วก็ตรงนี้ครับมีกระจกให้นะเป็นกระจกแบบบานพับไม่มีไฟให้นะครับ ไฟส่องสว่างตรงนี้เป็น สีเหลืองนะ มีแว่นกันแดดให้พี่ช่องนี้จำเป็นแน่นอนสำหรับประเทศไทยแดดร้อน ติดฟิล์มมืดขนาดไหนก็ยังร้อนอยู่ดี นะตัวนี้หน้าจอก็มีมาให้เรียบร้อยครับ ระบบแอร์เป็นแบบปรับมือหมุนอยู่นะ อืม พวกเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาครับหก speed เจ็ดเกียร์ถอยอยู่ที่วางแก้วน้ำมีให้หนึ่งจุด แล้วก็มี Eco Mode Power Mode พี่เพิ่มความแรงหรือประหยัดน้ำมันเลือกเอา เบรกมือแบบ manual อยู่ครับ แล้วก็ช่องเก็บของตรงนี้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เก็บได้พอประมาณเป็นผ้าสวยๆแบบนี้เดินด้วยได้สีขาวครับ ตัวนี้ก็วางของได้เพิ่มนะ แล้วก็ไอ้พวกนี้นะพี่สามารถแปลงเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ได้ถ้าอยากชาร์จบงชาร์จแบตนะ หรือถ้าตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันปึ๊บเปิดออกมาจะเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันมีช่องเดียวพี่เออถ้าอยากได้ช่องเพิ่มก็หามาเสียบเพิ่มเอา ไม่แพงพี่ตามซื้อได้ตามทั่วไปเซเว่นก็น่าจะมีขาย อืมมานี่นะด้านหน้า แล้วเดี๋ยวมาดูด้านหลังบ้าง ด้านหลังโอ้สวยนะ ใหญ่พี่เดี๋ยวลองนั่งดูอ่ะนั่งสบายครับ มีที่ห้อยของให้นะสำหรับสายกินขนมบนรถพี่ลูกๆหลานๆนั่งรถต้องมีแน่นอนของพวกนี้จำเป็นมากเอาไว้ห้อยถุงขยะพี่กินบนรถรถจะได้ไม่เลอะนะ แล้วก็ที่พักแขนมีมาให้จะพักแขนได้ล็อกทรงมีที่วางแก้วน้ำให้อีกสองจุด พอดีมือพอดีแขนพี่สูงร้อยเจ็ดสิบห้านั่งสบาย พื้นที่การเหยียดขายังเหลือให้เหยียดอยู่ อาจจะเหยียดได้ไม่ตรงปิดแต่ก็ไม่อึดอัดครับผม อืมแล้วก็พวกอู้ภายในถือว่าใหญ่นะ นั่งแล้วไม่รู้สึกว่าแคบเลย โอเคเลยแหละ อืม ส่วนแอร์หลังยังไม่มีให้นะโอเคพี่ก็เดี๋ยวมาดูพวกด้านหลังบ้างนะตรงนี้ก็เป็นของตกแต่งเล็กๆน้อยๆพี่ครอบไงคิ้วล้อหลังก็มีนี่ Prerunner นี่ครอบไฟท้ายพี่ของตกแต่งสวยมากทำให้รถดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะพี่ แล้วก็บันไดหลังตัวนี้ยังไม่มีเซ็นเซอร์หลังให้นะ เซ็นเซอร์หลังยังไม่มี เปิดออกมาก็รถอาจจะมีรอยตามการใช้งานทั่วๆไปนะพี่การขนของเล็กๆน้อยๆนะไม่ได้ตำหนิใหญ่โตอะไรแล้วก็นี่อาจจะเปื้อนเล็กน้อยพี่พอดีจอดโชว์แล้วช่วงนี้ฝนตก ก็เลยมีฝุ่นหน่อย แต่ถ้าลูกค้าซื้อไปพี่ไม่ต้องกลัวได้ฝุ่นกลับไปเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะอ่ะกระบะก็ ใหญ่พอสมควรนะ แต่จะไม่ใหญ่สู้พวกแคบพวกตอนเดียวเนาะอันนี้ก็เป็นสี่ประตูที่ก็ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างดีกว่า อ่าเป็นไงพี่พวงมาลัยแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เรียบร้อย รับสายวางสายก็โอเค มีมาให้ คุยสายในโทรศัพท์เรียบร้อยพี่ กุญแจเป็นแบบเสียบอยู่นะ ยังไม่ใช่ smart keyless ครับ แล้วก็ตัวปรับเบาะเขาก็แบบ manual อยู่นะ ยังไม่ใช่ปรับเบาะไฟฟ้า ส่วนอันนี้เป็นหุ้มพวงมาลัยแต่งให้เป็นหนังนะทำให้แบบกำแล้วรู้สึกกระชับมากยิ่งขึ้นพี่ เวลาขับมันก็จะ feel ดีขึ้นนิดนึงนะ หน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลผสมเข็มไมล์พี่ เข็มไมล์สองฝั่งตรงกลางเป็นดิจิตอลนะ เรียกไมล์แค่สองหมื่นเก้าสวยๆเลย วิ่งน้อยครับ คันนี้รถปีใหม่มาก อืมพวกกระจกปรับไฟฟ้าก็เป็นตามสไตล์ของโตโยต้าแล้วพี่หมุนแล้วก็บิดบิดบิดออโต้ฝั่งคนขับเรียบร้อย คันนี้เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันบ้าง อ่ะ ตรงนี้ก็มีให้นะ ที่วางแก้วน้ำพี่มีให้เหมือนฝั่งนั้นเลย มาดูห้องเครื่องกัน นะเดี๋ยวใช้เวลาเปิดสักครู่นะครับต้องใช้สองมือในการเปิดเพื่อความปลอดภัย นะมาต่อที่สภาพห้องเครื่องครับตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ เลยพี่เครื่องถือว่าพอดีไม่อืดไม่แรงจนเกินไปนะสวยๆแบบนี้เลย นี่ฝากระโปรงไม่มีรอยขันนะเดิมๆมาร์กยังอยู่เดิมทุกจุดแล้วก็พวกแผงกันความร้อนนะพี่ไม่มีตำหนินะมีแต่ร่องรอยตามการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการซีดและฝุ่นทั่วๆไปนะพี่ไม่มีตำหนิชนหนักแน่นอนมาซื้อรถที่นี่ไม่ต้องกลัวเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำพี่สำหรับใครจะซื้อรถมือสองนะมาซื้อที่นี่พี่ไม่มีประสบการณ์ซื้อรถไม่ต้องไปเสียค่าจ้างช่างมาพี่ผมไม่รู้ว่าจ้างเท่าไหร่นะเพราะผมก็ไม่เคยจ้างพี่มาที่นี่ครับมีรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวก็ไม่พี่ซื้อไปนำรถกลับไปตรวจเช็คศูนย์ได้เลยถ้าเขาบอกว่ามันเคยมีชนหนักมาพี่นำรถกลับมาเลยพร้อมหลักฐานพี่เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะแล้วก็ซื้อรถนะพี่แน่นอนว่าโอ้รถมันต้องมีปัญหาเป็นเรื่องธรรมดาอยู่เนาะการใช้รถพี่ไม่แปลกที่รถจะมีปัญหาแต่ถ้ารถมีปัญหาพี่พี่ครับเข้าไปเลยศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศมีทุกจังหวัดแน่นอนดีไม่ดีจังหวัดหนึ่งมีเกือบห้าที่นะพี่หรือเกินนั้นก็มีอ่ะขับเข้าไปได้ทั่วประเทศพี่เราดูแลค่ารักษาให้นะไม่ต้องกลัวเลยถ้ารถมีปัญหาที่นี่รับประกันสูงสุดให้ถึงสามปีเลยนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจรถรุ่นนี้พี่ก็เป็นตัวยกสูงหน้าใหม่เรียบร้อยครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วใครชอบคันแบบนี้นะอยากได้แบบนี้ก็แคปหน้าจอทักเข้ามาได้เลยที่ แอท หนึ่งสองสาม บี นะหรืออยากได้หน้าเก่าก็มีถ้าหน้าเก่าราคาเบากว่านี้เยอะด้วยหรือใครอยากให้รีวิวคันไหนเพิ่มเติมที่เจอจากไลฟ์สดถูกใจคันไหนนำเลขทะเบียนหรืออะไรก็ได้ที่เป็นการบ่งบอกถึงรถคันนั้นพี่มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เดี๋ยวทำรีวิวให้ดูแบบนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับใครอยากดูรถคันไหนเพิ่มเติมอย่างที่บอกคอมเมนต์เข้ามารถยังมีให้เลือกมาอีกสามร้อยกว่าคันพี่ สี่ร้อยกว่าคันไปเลยอะ สามร้อยกว่าคันนั้นในโกดังพี่หน้าร้านมีร้อยกว่าคันประมาณนั้น อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม